นี่นะคะเมื่อกี้เราตัดเกสรส่วนหนึ่งเอาไปใส่ในตัว กล่องใหม่นะคะแล้วก็นี้เรากำลังจะเลาะ ตัวที่ เป็นไข่อ่อนของนางพญานะคะ ต้องค่อยๆทำนะคะ มีดเราก็จุ่มน้ำผึ้งก่อนค่ะนี่พี่โดมจุ่มไปแล้วนะนี่จุ่มให้ดูอีกครั้งหนึ่ง จุ่มให้มัน มีความลื่นๆนะคะแล้วก็ ค่อยๆเลาะตรงนี้ต้องระวังให้มากเลยนะคะ จิตเกสรนู้นนะคะ เนี่ยตัวไข่คือตัว
แน่นมาก
ไข่เยอะมากนะคะ ค่อนข้างแคะยากนิดนึงนะคะ
ต้องชุบ
นี่ค่ะ ต้องแซะขอบทำขอบรังก่อนนะเราแซะไปบ้างแล้วนะ เราก็พยายาม ตัด เอาแต่ไข่นะคะน้ำผึ้งเราไม่ได้เอาไปนะคะ เกสรเยอะมาก เกสรนี่คือที่ผลิตอาหารผลิตน้ำหวานของชันโรงนะคะ
โอเค
นี่นะคะ มันยังแน่นอยู่เลยนะคะ เรา ต้องเอาตัว นี่ออกนิดนึงนะคะโอเค นี่พี่โดมก็เอาไปวางในตำแหน่งเดิมคล้ายๆกันนะคะ
เสียงของไข่นางพญา
เมื่อกี้เรามี ไข่นางพญาจะอยู่ฝั่ง
นี่ครับ
นี้นะคะ
นี่ไข่นางพญาเนี่ย นี่ครับไข่นางพญา ใช่ไหม น่าจะใช่ฟองมันใหญ่กว่าเพื่อนกลมๆ
ใช่ใช่โอเคไปวางตำแหน่งนั้นนะคะโอเคค่ะ นี่ค่ะไปวางในตัวกล่องใหม่ที่เราขยายนะคะเพื่อจะปิดคลิปแค่นี้ก่อนเนาะมันค่อนข้างจะยาวแล้วเดี๋ยวไว้ลง YouTube ค่ะบ๊ายบายค่ะ